ผมสุวิทย์นะครับ จากจังหวัดพะเยาพอดีได้นำ mix nine พร้อมกินพัด มาถวายหลวงพ่อเมื่อ ประมาณสองสองอาทิตย์แล้วหลวงพ่อเนาะ
ประมาณนี้
ประมาณสองอาทิตย์พอดีหลวงพ่อเป็นไปบิณฑบาตพอดีมีลูกสวนเฮาชาวบ้านเขาเนี่ยมาบอกว่าหลวงพ่อสายตาบ่ดีแล้วก็เป็นอย่างพ่อหลวงพ่อ
เป็นจ่าแล้วก็เป็นเบาหวานที่ตา
อ๋อเป็นเบาหวานขึ้นตาครับอันนี้พอหู้ปุ๊บผมก็ได้นำ mix nine ครับชุดของเฮาชุดปาก ชุดปาก mix nine อ่ะคือชุดปากอ่าความดันไขมันเบาหวาน พอดีหลวงพ่อเป็นโรคเบาหวานขึ้นตาสายตาบดีที่แรกเพิ่นจะไปรักษาตัวที่เชียงใหม่มันก็ไกลเนาะ ต้องเลยบอกว่าหลวงพ่อยังไม่ต้องไปเที่ยงก็ได้ ลองรักษาด้วยตัวนี้พ่อก่อนปรากฏว่าตรงผมกลับมาให้หลวงพ่อถวายหลวงพ่อกับฉันได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับผมบ่มีโอกาสได้มาหาหลวงพ่อพอดีวันนี้ได้มาทำบุญตัวแล้วก็ ลวดได้ถามหลวงพ่อครับอ่าอ่าเรียนถามหลวงพ่อว่าตอนนี้อาการนี้เนาะหลวงพ่อเนาะ
ดีแล้วครับ
อ๋อจากที่เคยครับ
แต่ก่อนมันจะคันตานะก่อนที่ยังไม่ได้กิน รู้สึกว่าถ้าเบาหวานมันขึ้นมันจะคัน
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็ดีแล้วแบบคันตา
อ๋อครับผมแล้วอาการอย่างอื่นแล้วครับที่หลวงพ่อเป็นนะครับ
ก็ดีขึ้นแล้วบ่เป็นอย่างนักแล้วหรอก
อื ม
แล้วก็ปัญชาเข้ากินนะ
หลวงพ่อทานตามที่ผมบอกครับ
ครับ
ก่อนก่อนนอนสองเม็ดเนาะ mix nine เนาะแล้วก็ตอนเจ้าก็
ครับ ครับ
หลังอาหาร mix nine สองเม็ดพร้อมกับกินพัดนะหลวงพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมก็ ขอให้หลวงพ่อ
ก็น่าก็ฉันไปตามเวลาที่บอก
ครับผมครับโอ้อนุโมทนากับหลวงพ่อด้วยเนาะหลวงพ่อก็หายดีละผมก็จะได้เอานี่เอาไปลงเป็นวิทยาทานกับลูกสวนทุกคนนะครับเนาะสำหรับคนที่เป็นป่วย
อืม อืม
เพราะว่าบางครั้งคนก็อาจจะมั่นใจก็มีบ่มั่นใจก็มีแต่ว่านะครับแต่ถ้าได้ยินจากปากหลวงพ่อก็ทำให้ทุกคนมั่นใจขึ้นมาแห่งหลวงพ่อเนาะ
แม่